หุ้นดีแต่แพงก็ไม่น่าซื้อนะคะ หุ้นถูกแต่พื้นฐานไม่ดีก็ไม่น่าซื้อค่ะ มีแต่หุ้นดีและราคาเหมาะสมถึงจะน่าซื้อนะคะ ดังนั้นก่อนเริ่มลงทุนเราจึงต้องรู้จักวิธีประเมินมูลค่าหุ้นค่ะ ใครที่เข้ามาอยู่ในโลกการลงทุนก็อยากจะประสบความสำเร็จทางการลงทุนทุกคนเลยนะคะ และนี่คือ 3 รู้ที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นได้ค่ะ PE ratio ราคาต่อกำไรต่อหุ้น ซึ่งจะบอกเราใน 3 มิติค่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามูลค่าหุ้นที่เหมาะสมแต่ละตัวคือเท่าไหร่ต้องคำนวณด้วยอะไร investnow How to Series ใหม่ Quick Start สรุปสั้นๆ วิธีเริ่มภาคปฏิบัติสำหรับผู้ลงทุนมือใหม่ที่อยากจะเริ่มลงทุนนะคะ ให้เลือกหุ้นได้ซื้อขายหุ้นเป็นและไม่พลาดโอกาสลงทุนค่ะ episode นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีประเมินมูลค่าหุ้นก่อนเริ่มเลือกหุ้นกันนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในโลกการลงทุนก็อยากจะประสบความสำเร็จทางการลงทุนทุกคนเลยนะคะ และนี่คือ 3 รู้ที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือรู้จักตัวเองนะคะ รู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน อัตราผลตอบแทนคาดหวังเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราคาดหวังผลตอบแทนสูงก็ต้องรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราคุยกันไปแล้วใน EP 1 นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของวงจรอารมณ์ค่ะรู้ที่2นะคะก็คือรู้จักหุ้นที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวไม่ได้เหมาะกับทุกสภาวะเศรษฐกิจนะคะ หุ้นในกลุ่มเดียวกันเองก็อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานที่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักหุ้นที่เหมาะสม โดยเฉพาะการเลือกผ่าน business model ซึ่งเราคุยกันไปแล้วใน episode ที่ 2 นั่นเองค่ะแต่เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าควรจะซื้อหุ้นแล้วหรือยัง เพราะว่าหุ้นที่ดีแต่แพงเกินไปก็ไม่น่าสนใจค่ะ ยิ่งถ้าเป็นหุ้นถูกและพื้นฐานไม่ดีก็ยิ่งไม่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีรู้ที่ 3 ค่ะ รู้ที่ 3 ก็คือรู้มูลค่าที่เหมาะสมนะคะ ที่จะบอกเราว่าราคาตามปัจจัยพื้นฐานหรือว่า intrinsic value นั้นมากกว่าราคาตลาดหรือว่า market value ค่ะ วิธีการประเมินมูลค่าหุ้นจริงๆมีหลายวิธีนะคะ เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ e-learning ห้องเรียนนักลงทุน 24 ชั่วโมงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ แต่ investnow How to Quick Start นะคะ จะเล่าให้ฟังถึงวิธีที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็คือ price multiple ส่วนคูณของค่าใดค่าหนึ่งในหุ้นตัวนั้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ price to earning หรือว่า PE ratio ก็คือส่วนคูณของกำไรสุทธิต่อหุ้นค่ะส่วน price to book value หรือว่า PBV ratio นะคะ ก็คือส่วนคูณของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะมาโฟกัสในส่วนของ PE ratio ราคาต่อกำไรต่อหุ้นกันนะคะ ซึ่งจะบอกเราใน 3 มิติค่ะ 1. ราคาหุ้นในตลาดเป็นกี่เท่าของกำไรต่อหุ้น 2 คือผู้ลงทุนเต็มใจซื้อหุ้นที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เพื่อแลกกับกำไรและเงินปันผลที่จะได้รับ และสุดท้ายค่ะ ข้อ 3 ก็คือต้องใช้เวลากี่ปีนะคะ กว่าที่กำไรจะรวมกันแล้วเท่ากับเงินที่ใช้ซื้อหุ้นนั้นค่ะ โดยจากสูตรนะคะ P ก็คือ price คือราคาหุ้นในตลาดนะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าคุณจ่ายอะไรไป ส่วนตัว E ค่ะก็คือ earning per share นะคะ หรือกำไรต่อหุ้น ความหมายก็คือคุณได้อะไรกลับมานั่นเองค่ะ ซึ่งตัว E หรือว่า EPS นะคะ จะมาจากการคาดการณ์กำไรในอนาคต 12 เดือนข้างหน้า เอามาตั้งแล้วหารด้วยจำนวนหุ้นค่ะ อย่างเช่นคาดว่า 12 เดือนข้างหน้าบริษัทนี้จะมีกำไร 2,000 ล้านบาท จำนวนหุ้น 100 ล้านหุ้น ก็เอา 2,000 มาหาร 100 เท่ากับ 20 บาทต่อหุ้นเลยค่ะ ดังนั้นถ้าราคาในตลาดหรือ P เท่ากับ 200 บาท EPS หรือว่า Earning per share เท่ากับ 20 บาทต่อหุ้น PE ratio ก็จะเท่ากับ 200 หาร 20 เท่ากับ 10 เท่านั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าเราต้องใช้เวลา 10 ปีนะคะ ที่กำไรของบริษัทจะรวมกันเท่ากับเงินที่เราใช้ในการซื้อหุ้นค่ะ แต่นั่นคือข้อมูลในปัจจุบันนะคะคำถามที่น่าสนใจมากกว่าก็คือ PE 10 เท่านี้เหมาะสมแล้วหรือยัง สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามูลค่าหุ้นที่เหมาะสมแต่ละตัวคือเท่าไหร่ต้องคำนวณด้วยการนำ PE ratio ที่เหมาะสมมาคูณกับ EPS ค่ะ โดย PE ratio ที่เหมาะสมนะคะสามารถคำนวณได้จาก Gordon Growth Model ค่ะ PE ratio ที่เหมาะสมเท่ากับ Payout ratio หาร K ลบ G นะคะ Payout ratio นะคะก็คืออัตราการจ่ายเงินปันผลต่อกำไรของบริษัทจดทะเบียน อย่างเช่นถ้าเขาเขียนเอาไว้ว่า 50% เนี่ยก็หมายความว่าถ้าบริษัทนี้มีกำไร 100 บาท เขาจะนำเงินมาจ่ายปันผลให้กับผู้ลงทุน 50 บาทแบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนตัว K นะคะก็คืออัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากหุ้นนั้น ซึ่งปกติเนี่ยจะใช้วิธี CAPM นะคะหรือว่า Capital Asset Pricing Model ที่ใช้วัดความเสี่ยงและผลตอบแทนในการลงทุน ซึ่งค่า K จากสูตร CAPM เนี่ยนะคะก็คือ Risk Free บวก Beta คูณ Market Return ลบ Risk Free นั่นเองค่ะ Risk Free เนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีนะคะ ส่วน Beta ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นเมื่อเทียบกับตลาด ถ้า Beta เท่ากับ 1 ก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นนั้นเท่ากับตลาดเป๊ะๆเลยค่ะ ถ้าน้อยกว่า 1 ก็แปลว่าความผันผวนของหุ้นตัวนั้นน้อยกว่าตลาด แต่ถ้ามากกว่า 1 ก็แปลว่าหุ้นตัวนั้นมีความผันผวนมากกว่าตลาดนะคะ ส่วน Market Return ก็คืออัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของตลาดหุ้นค่ะ มาถึงตัว G กันบ้างนะคะ G คืออัตราการเติบโตของเงินปันผลค่ะ ซึ่งคำนวณได้จากการนำ1ลบ payout ratio และนำส่วนนี้มาคูณกับ ROE ค่ะ โดย ROE ก็คืออัตราส่วนความสามารถในการทำกำไรนะคะ ซึ่งคำนวณได้จากการนำ net profit หรือว่ากำไรสุทธิไปหารด้วย equity หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ โดยข้อมูล payout ratio กับ ROE นะคะ สามารถหาได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลยนะคะ ยกเว้นตัว K ค่ะ ที่ต้องคำนวณกันเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะนำค่าเหล่านี้ทั้งหมดมาคำนวณหามูลค่าหุ้นที่เหมาะสมกันค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ ถ้า PE ratio ที่เหมาะสมเท่ากับ 15 เท่า EPS คือ 20 บาทต่อหุ้น มูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นนี้ก็จะเท่ากับ 15 คูณ 20 หรือ 300 บาทนั่นเองนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันที่ 200 บาท ก็แสดงว่าควรซื้อหุ้นนี้นั่นเอง แต่ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าในกรณีที่ PE ratio ที่เหมาะสมเท่ากับ 8 เท่า EPS เท่ากับ 20 บาทต่อหุ้น มูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นนี้จะเป็น 8 คูณ 20 เท่ากับ 160 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันที่ 200 บาท ก็แสดงว่าเราไม่ควรซื้อหุ้นนี้นั่นเองค่ะ ทำแบบนี้นะคะ รับรองว่าเราจะสามารถหาหุ้นดีในราคาที่เหมาะสมได้ไม่ยากอีกต่อไปนะคะ ส่วน investnow How to Quick Start Series ใหม่ครั้งต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มเทรดหุ้นออนไลน์ด้วยสตรีมมิ่งกันแล้ว ห้ามพลาดเลยนะคะ